กิจกรรมร่วมสนุกตอบคำถามหลังเกมแบบเต็ม max สำหรับแฟนๆชาว YouTube โดยเฉพาะนะคะลุ้นรับของรางวัลเป็น
Okay.
Major Gift Card จำนวน เก้า รางวัล โดยมีกติกาดังนี้ค่ะ
Wow.
หนึ่ง ทางทีมงานจะตั้งคำถามในไลฟ์รายการ Max Analysis สอง ผู้ที่ได้ชมสดและไลฟ์ย้อนหลังสามารถร่วมตอบคำถามที่ทีมงานตั้งเอาไว้ โดยการคอมเมนต์ในช่วงเวลาไลฟ์สด หรือใต้คลิปย้อนหลังพร้อมใส่แฮชแท็กตอบคำถามหลังเกมแบบเต็ม max สาม การคัดเลือกผู้โชคดีจะเป็นการสุ่ม หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์ ผู้ที่เข้ามาตอบในคอมเมนต์ของไลฟ์ Max Analysis หรือคอมเมนต์ในไลฟ์ย้อนหลัง และจะปิดการรับคำตอบในเวลา สิบสอง นาฬิกาของวันถัดไป สี่ ผู้โชคดีจะต้องเป็นผู้ที่ตอบคำถามถูก และทำถูกกติกาครบถ้วนเท่านั้น ซึ่งการตัดสินของแอดมินจะถือเป็นที่สิ้นสุด
Okay.
ประกาศผู้โชคดีในไลฟ์ Max Analysis ของวันถัดไป เงื่อนไขการรับรางวัล ผู้ที่ได้รับของรางวัลต้องติดต่อกลับมาที่เพจ FootballMax ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังประกาศผลรางวัลเท่านั้นก็คือใน Max Analysis ของวันถัดไปนะคะ หากไม่มีการติดต่อกลับมาจะถือว่าสละสิทธิ์ ทางทีมงาน FootballMax ขอสงวนสิทธิ์ในการแจกรางวัลแก่แฟนเพจที่ร่วมสนุกกิจกรรมดังกล่าวที่ทำตามกติกาเงื่อนไขครบถ้วนในวันและเวลาดังกล่าวข้างต้นเท่านั้น FootballMax ขอสงวนสิทธิ์ที่จะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงของรางวัลข้อกำหนดและเงื่อนไขใดๆ
Okay.
โดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้า